อ่ะในแนงอ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก มาท่านผู้ชมบัดที่นี่ที่เออสีมาตามเอ่อต่ออืมกับเอ่อ เจ้าแม่ตะเคียนเอ่อสร้อยมณีฝั่งใต้นอบละอืมเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีฝั่งใต้ท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวก็ได้เขาเราเขานอกกันเบิดเหรอศิลปินเดียวพ่อทองแหล่คนเดิมมาตามต่อให้หมูเจ้ากันนะ คักคักกันนะอืมท่านผู้ชมเออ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 มันเลิกแล้ว คอยเตรียมสัมภาระมาตั้งทีเดียวเลยมาจอดปุ๊บคอยพาจัดการตั้งหอยไล่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะท่านสาเวเลียเนี่ยเสียเวลาต้นเนาะเอาไป เวลากันคัก มาไวเคไวช่อง พ่อต้องเดิมคนแหล่พ่อต้องแหล่คนเดิมเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีเออรหัสฝั่งใต้ว้าวแล้วก็เราไปไปขอพร้อมคอยพ่อต้องเดิมคนแหล่กันนะผู้ไงนี่เว้าหลายแม่นอยู่ไปมาไวเคไวดอละมือนี้มันก็ไปตีเอ่อพี่ใหญ่ของพ่อตอแหล่คนเดิมห้อกากาหกหนึ่ง ห้ากกหกหนึ่งศูนย์เจ็ด อันไหนก็เกิดได้ครับละ อันใดก็เกิดขึ้นได้ มา ขอบอกกัน พอต้องเดิมคนแหล่ครับ เตรียมอีหยังมาไหวคือว่าต้องทำเวลา สองสามมือมานี่ฝนตก ตลอดบ่ค่อยได้มา เออ ไทยทำนะครับละไป มาที่นี่ผมเอาบ้างเตรียมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว มามาที่นี่มาไหลแล้วกัน กาว่า เพื่อเสียเวลาโดน มาขอโดยเฉพาะเมื่อนี้ พอต้องแล้วคนเดิม ไม่ยังล่ะ แท่งป่าบ่ คือวางครับ แท่งป่ากับท่าเปียงเดี๋ยว เออ เดี๋ยวก่อนเบิกก่อน อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อตองแหล่ทั่วโลก มาตามขักขักมาต่อต่อขักขักเออเจ้าแม่ตะเคียน สร้อยมณี มาขอเพิ่น เรียกเซียมที่เก้าสามได้แล้วสองตัว เจ้าแม่ครับ เบิ้งจะสิไปน้อยจอน้อยใจด้า เออวัดมานี่เพิ่นนี่ กำลังมาแรงก็น้อยจะขวางละนะครับเนาะอืม ก็ให้ดีกินหยังก็ได้เฮียนได้ซ่านได้มีตู้มีเตียง ก็ให้เขาคือเพิ่นสามตัวได้สองตัว ขักๆนะครับเนาะ มา มาที่นี่ที่เอาถูกมาจุดบอกกล่าวเพิ่นเลย เออ นะครับเนาะ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขา อืมผม <coughs> เอ่อพ่อต้องเดิมคนแหล่พ่อต้องแหล่คนเดิม มาดีมางาม เอ่อเจ้าแม่ตะเคียน สร้อยมณีนะครับเนาะ เออเพิ่นว่า <coughs> เอ่อ มีร่างทรง สิบบรรษาหาบานลือ เพิ่นมาส่งเบิ่ง เออว่าหวยนี่นี่ บ่คือตะกี้ เป็นหยังจังโด่งดัง มีแม่ตะเคียนโผล่ขึ้นมาให้โชคให้ลาภ เอ่อจนถล่มทลาย เอ่อเพิ่นเขาส่งว่ามีอยู่สี่ท่าน สี่ท่าน ที่แรกว่ามันเข้าใจว่าสร้อยมณีนี่เป็นพี่สาวใหญ่บ่แม่นนะครับด้า วันมานีนี่เป็นน้อง สร้อยมณี เพิ่นว่าเหลืออยู่พี่สาวคนโตกับน้องเล็กที่ขึ้นมาเลาะห้วยนี่สี่ท่านไม่ให้โชคให้ลาภ ทีมงานหนุ่ม ทีมงาน ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไว้ตอน เอฟ ซี ทั่วโลกผู้เพิ่นทำมาหากินลำบาก เจ้าแม่ครับได้ยินผมบอกนะครับเนาะผมบอกผมกล่าว ให้ได้เพิ่นเห็นคักๆมาไว้เคียไว้ไม่พูดพร่ำทำเพลงบ่ว่าหลายใหญ่ห่าง มีมาตูมเอ่อ มีมาตูมเอ่อมาตูมแขะล้นใส่หัวพอต้องแลคนเดิมว่าใส่ล้นใส่หลังพอต้องแลคนเดิมกำลังเก็บแบบมองอยู่สามหน่วยบัก มาตูม แคะล้นใส่หลังมีตัวเลขพร้อมเดี๋ยวสิมาส่องขโมยเจ้าเบิ้งหลังจากขอโชคขอลาภกับ เออเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีดอมละ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี สีบาซาหาบ้านลือ หายกว่านี้ดีกว่าไส้มือนี้ผมช่องพระตอเรียคนเดิมพระเอฟซีผู้เป็นธรรมาหากินลำบากมาขอโชคขอลาภ กับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี แล้วก็ละให้โชคให้ลาภเพิ่นจะไปด้อยใจว่า เพิ่นไปหาตาวัดมานี่ให้สองตัวสามตัวตรงๆนี่ วัดมาหยังกับวัดมาหยังถอกันน้อยเจ้าของละว่าแล้วก็ละเอา เอองวดประจำที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสิบแปดผมมาขอเรียกเซียมซี่สามตัวสองตัวคือเก่าคำด้าสร้อยมณีผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้จบผู้งามหลังจากผมก้าวจบเออก็จะขอเชิญเออขอเชิญเออเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี ผู้สวยสดงามลงจากบัลลังก์มายิ้มเรียกทูบให้ผู้ขาหนึ่งเป็นเลขรางวัลใหญ่ ไปฝากไปตอน เอฟ ซี ของผู้ขาคักๆเฮงๆรวยๆซื้อสวยงามกันทุกท่าน ผมหวังว่าเจ้าแม่ตะเคียน เออสร้อยมณีที่บัวประท่านเรียกถ่ายรางวัลใหญ่ให้แก่ผู้ผู้ขา อ่านะครับละเออ พี่สาวเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี คือแรงข่าวพอต้องแลไปถามมาแล้ว เอ่อพี่สาวคนโตเพิ่นนี่ เพชร มณี แม่นบ่ครับ แล้วคนน้องสุดนี่ท่านผู้ชม อ่อนซอนมณี อ่อนซอนมณีนี่ลูกหลานน้องหลาเด้เอา เห็นไหมครับแม่นบ่ครับเอาหลังจากผมกล่าวจบก็สิขอให้ท่านเจ้าแม่มายืมเลี้ยงธูป ให้พวกข้าซะเอามอบให้คักๆเฮงๆรวยๆสุขเงามทุกท่าน สาธุ มีคนมาก่อนหน้านี่นี่ มีห้อยคนมาขอเออ ก่อนหน้านี้พอต้องเรียกไปนะครับเนาะมีคนมาขอสุขขอลาภอ่ะ เห็นไหมครับมาที่นี่สิใช่หรอ อืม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 ก็หยิบเลขทูบอ่ะ หยิบเลขทูบไม่ผู้ขาหนึ่งไปฝากไปตอน เอฟ ซีคักๆกันนะ เลขทูบดูนี่ครับเป็นรางวัลใหญ่เอองวดประจำที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีแต่แม่ตะเคียนใส่มานี่เราหูผู้เดียวเคียนครับเดี๋ยวครับอืม ปึ๊บ ยางคักยางคัก คือก็อยากให้ยางคักหรอวะเนาะครับเนาะอืม อย่าลืมมันเออช่องพ่อตอแหลคนเดิมนี่บอกประจำได้ตัด อืม มีป๋องมีเปียงนี่ประจำแล้วเราได้นะครับเนาะ เอ่อผมให้เรียกอยู่นี่คือนางเบิ้งอยู่นี่ เอ่อผมสิว่าแท่งป่าดอกคือว่าท่าแปลง อ่าสิบอกพระเจ้าเลย ท่านผมเลยทวงแล้วระวัง เอ่อผมให้เลขหนึ่งห้าสี่หรือหนึ่งสามสี่ จบข่าว กับสามสองสองสาม เห็นบ่ล่ะผลตั้งเดิม แม่นตัวเนาะ มาตูมแคะล้นใส่หลังพอต้องเลีย เลย ลุกน้อยแล้วตาดจังหวะพอดี อืมขี่รถเข้าไปวัดถาดพันขัน ไปเก็บบักม่วงท่านผู้ชม มาตูมแคะล้นใส่หลังพอต้องเดิมคนเลีย คักบ่ว่าสิเอามาเบิ่งไปตามไปเบิ่ง เป็นมาตูมครับหน่วยน้อยๆแต่ว่ามีตัวเลขครับ บ่แม่นสิมาให้โชคให้ลาภพอต้องเรียกว่าบ่ฮู้เด้อเดี๋ยวให้ฟังให้เบิ่งดอกแนวทางนะก็เนาะอืม ว่า มา นาทีระทึกใจนาใจระทึกที ขอเลขเส้นที่แล้วพามูเจ้าไปเบิ่งเลขทูบ ปิ้ว ปิ้วตัวเนาะเดือกหรือไหมเจ้ามาผู้เดียว เจ้าบ่แลดอกเจ้าบ่แลบ่พอต้องยาน เคยเหลือตินะครับเนาะอืม อ่ะ เจ้าแม่ครับ เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณี บัดที่นี่ลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขไทยแล้วที่หนึ่งมอบให้แกผมช่องพ่อต่อแหลคนเดิมไปฝากไปตอนเอฟซีของผู้ขา ถึงกำลังทำมาหากินลำบากคุณละคนว่าเอ้า ไม้แรกเขาเรียกท้ายเราที่หนึ่ง เชิญกับท่านเออ นั่งนั่ง เออไม้แรกของเรียกท้ายเราที่หนึ่งจะไม่ตะเคียนใส่มานี่ยิ้มให้ไม้เลขอืมอืมอืม หมายเลขศูนย์ครับ หมายเลขศูนย์ ได้เริ่มจะผ่านไม่แรกเขาเรียกท้ายเราที่หนึ่งเพื่อให้หมายเลขศูนย์ หมายที่สองแต่จากหมายเลขศูนย์มาเจ้าแม่ครับ เชิญครับ ไม้ที่สองเอ่อต่อจากหมายเลขศูนย์มาเอ่อคือเจ้าแม่ตะเคียน สร้อยมณีรหัสฝั่งใต้ มอบให้หมายเลขอืมอืมอืม หมายเลขแปดครับ หมายเลขแปดป้าอย่างงามดินี่เออร่วมกัน อืมอืมอืม ศูนย์แปด อ่ะ บัดที่นี่ตัวตัดสินยาคัก เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีคันอยากตาม วันมณีทัน จัดหนัก ถึงสามตัวสองตัวเลย จังสิท่านเพิ่น มันนอกจากของละ อ่ะ ไม้ตัดสินต่อจากศูนย์แปดมาเลขท้ายแล้ววันที่หนึ่งงวดประจำที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่างปูได้ปั๊บว่างปั๊บได้ปุ๊บบ่ต้องไปกลับไปเก็บดอก อืมง่วง มันจะมีอยู่มีเอาว่างปูได้ปั๊บไม้ตัดสินเชิญกับท่านเอ้า ไม้ตัดสินตัวที่สามเลขท้ายแล้วที่หนึ่งเจ้าแม่ตะเคียนใส่มานี่ยิ้มให้หมายเลขหมายเลขสองครับ หมายเลขสองร่วมกัน ศูนย์ แปดสอง ศูนย์แปดสองหรือศูนย์สามสองเปลี่ยนกับสามตัวเดียวกัน นี่คือเลขสามตัวอืมเห็นไหมครับสองตัวบัตรนี่อืม อ่ะขอเชิญเจ้าแม่มาหยิบเลขท้ายสองตัวง่ายๆปั๊บปั๊บ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตอนที่นี่สองตัวนี่ล่ะตีอะไรตีตื่นท่านวันมานี่บ่า ไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญกับท่านเออ ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างจะเป็นตะเคียนวัดมานี่หยิบให้หมายเลข หมายเลขหนึ่งครับนัมเบอร์วัน ร่วมกัน หมายเลขหนึ่ง ไม่แรกเด้คือร่วมติแมนอยู่อืม เรื่องสันเหลือโอ้ เอออืม เอา ตัวตัดสินตัวแม่เอ่อ ใส่มานี่ ให้ตัวตัดสิน ปังปังตรงตรงเปียๆบ่แต่บ่ทันวันมานี่เด้อเอา ตัวตัดสินเลขท้ายสองตัวข้างล่างงวดประจำที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่างปูได้ปั๊บล่างปั๊บได้ปุ๊บ เชิญครับท่านเอ้า นั่งนั่งตัวตัดสินยางขัก เออเป็นเลขท้ายเออ สองตัว ต่อจากหมายเลขหนึ่งมา หมายเลข เนี่ย <laughs> ห้า หมายเลขห้าร่วมกัน หนึ่งห้าหนึ่งห้านี่คือเลขไทยสองตัวข้างล่าง เออเจ้าแม่ตะเคียน สร้อยมณี มอบให้มุเจ้านะครับเนาะ เฮงๆรวยๆเออซื้อสวยงามๆกันทุกท่าน เอาละอ่าเห็นเป็นแนวทางขาน เอ่อ <coughs> เลขท้ายสามตัวและสองตัวเอ่อเจ้าแม่ตะเคียนวันมณี รหัสฝั่งใต้มอบโชคลาภใหญ่ให้กับ ช่องพระต้องแลไปฝากไปตอนกับ เอฟ ซี ของข่อยกับผู้เจ้าละเนาะ เออเลขท้ายสามตัวที่ศูนย์แปดสองเออศูนย์แปดสองแล้วเลขท้ายสองตัวหนึ่งห้าหนึ่งห้า บัดที่นี่เมื่อเบิ่งเลขทูบ แล้วก็มาส่องเบิ่งเดี๋ยวหลังจากสิเบิ่งเลขทูบผมสิพามาเบิ่ง มาตูม แคะล้นใส่หลังพอต้องแลตุ่ม อาจใส่โชคให้ลาภก็ได้ อืมบอกแล้ว ไม่รู้อย่าลบเชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่แม่อยู่ ฝนก็เป็นรูปสีมือสีหยังมาตกแสะๆตกลงมาใส่บ่ต้องเลียใส่ละยี่สิบเมตรสามสิบเมตร ก็หายไปจานเขาเรื่อยๆนะฝน เหี่ยแตกซะซะพอต้องเดือดคนแล อ๋อข่อย นะอุ้ย นี่ตัวเนาะศิลปินเดียวไหมแม่นอยู่ อืมอืมอืมก็พอทองเหลือก็ศิลปินเดียว อืม อันนี้ ทูบไข่ลม อืม สามบ่ สี่ ห้า หก เจ็ด มา บัดที่นี่ที่กสิผ้ามือเจ้ามาเบิงเลขทูบกับ มาตูเอ่อมาตูม เอ่อ มาตูมแคะล้นไปหลังบ่ต้องเลย เดี๋ยวเจ้าทำโทษ ว่าแสดงว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภ มาตูม ล้นไปหลังบ่ต้องเลยข่อยไปเก็บมะม่วงสามหน่วยดุบพอนะเฮ้อ จุกหน่อยแน่เหลียวเนาะเนาะ ไปไปเบิ่งพร้อมกันอืม มา มาส่องเบิ่งมอง นี่มองที่นั่งขอมองนั่งขอเพิ่นเจ้าก่อน ว่าเพิ่นสิปรากฏตัว อันใดมื้อเจ้าเห็น หลังจากส่องเบิ่งขอแคลมองนี่มองเดียว แล้วก็สิเบิ่งเลขธูปแล้วก็ปิว นอมละอืมเอาเบิ่งเอา อืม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  แล้วค่อยสิทวงไปเบิ่งนี่ครับนะเออผมเห็นเลข หนึ่งห้าสี่หรือหนึ่งสามสี่ อ่ะท่านผู้ชม เบิ่งครับ สัตว์บ่อยู่ข้างหน้าหมู่เจ้าอันนี้เป็นตัวไม้ตรงนี้สองเก้าหกตัวนี้ วางในนอ สำหรับตัวเลขเบิกเอา อืม นี่นะครับแม่ตะเคียนสร้อยมณี นี่เพิ่นสิตามท่านบ่นอ วัดมานี่แหมอืมบ่ต้องไปอิจฉาเราเจ้าของเด้อ คันจังใดคือเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภมา งวดนี่ล่ะ พอต้องเดือนคนแลมาขอให้เพิ่นสามตัวสองตัวไปโลดให้เรียกสี่เกียรติสัตว์สัตว์อืมเอ่อ หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตามน้องไอ้ท่านต้นเนาะอืมหรือว่าไงก็ว่าไปตัว เอา เฮ็ดให้ชัดๆโลดบอกตรงๆเปี้ยๆไปโลดสิหยังทีมงานเดียวกันแล้วก็เนาะอืมเนาะก็เลขสามถึงงามแต่ โอ้โอ้เห็นเลขอัน เห็นเลข เก้าสามสองตัวโอ้เห็นเลขเจ็ดสามสองตัวสัดๆนะครับเนาะอืมเอาเบิ่งเอา แต่มาเบิ่งเลขธูปพร้อมกันเลขธูปผู้เพิ่นมาจุดไว้นี่ก็อยู่นี่ละเดี๋ยวเพิ่นสิส่องให้เบิ่งดอก เพิ่นมาขอก้อนหน้านี่หน้าพอต้องเดิมคนแลสิมานี่ละ นอนเนาะอืมแต่ว่าเพิ่นอยู่ทางไหนดอก ชาวบ้านเพิ่นนี่แหละคือ อ่ะ เบิ่งเอา อืมเบิ่งเบิ่งหันวางได้ซะละข่อยว่าสิพาฟ้ามาส่องมาตูมแคะสิว่ารถใส่หลังเจ้าแหมโอ้มา นี่แหละใส่หลังข่อยตูบโลดท่านผู้ชม หน่วยน้อยนี่แม่เก็บมะม่วงแม่ท่านผู้ชมเอาเบิ่งเอา ก้มเก็บมะม่วงสามหน่วย นี่คือว่า มาตูมลูกนี่ล่ะมาลวนใส่หลังพอต้องแลมาลวนใส่แหลพอต้องหลัง ปาด ขันเป็นคนตีจะหายนี่อันนี้อู้บัดนี้ คิดบวกไว้ก่อนเปิดไม่ให้โชคให้ลาภพอต้องเดินคนแลตัวนี้แหมนี่ครับมาตูมแคะลวนใส่แหลพอต้องหลังโอ้ยอืม เบื้องพลิกข้างมันคักๆกันนะ นี่เอาเบื้องเอา โอ้เลขสองศูนย์จะมาสัตว์เกณฑ์อุบารูเบีย แถมอู้เจ้าเออเออเออมาตูมแขนล้วนใส่หลังพอต้องแลคนเดิมหน่วยนี่ละอืม อืมอืมอืม ให้เบิ่งเป็นแนวทาง อย่างสัตว์เกณฑ์เลขสองศูนย์ท่านผู้ชม เอา อันไหนก็เกิดขึ้นได้นี่ครับเนาะผมบอกอยู่เสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่รู้อย่าลบเชื่อชัดอย่างคักเลยโอ้โอ้ผมไม่อยากพาก อ่ะนี่เอาพริกมาอีกให้มันรอบแล้วว่า ต้องปล่อยปึ๊บ ข้างนี้นะ นี่ก็แหงสัตว์แบบนี้โอ้เขาไม่อยากพากแค่ไว้อืมยอมละ อืมแล้วตูมแค่นี้หายากรถได้แหลพอต้องลังโอ้คือที่พอดีเนาะ ตะกี้เจ้าคือบ่โดน ว่าต้องแลไปโดนใจมาตั้งโดนมาเก็บมะม่วงซื้อรถใส่หลังข่อยเป็นไหมท่านผู้ชม เนี่ยมาตูมแค่ด้วยนี่ล่ะเบิ่งเอา ถ้าเสียมันมาให้โชคให้ลาภพอต้องเดินคนแล พอต้องแลคนเดิมที่แรกก็สิไปถ่ายคลิปเมียมอม พอดีมาตูมแค่ด้วยนี่มาลวนใส่แหลพอต้องลัง เปลี่ยนใจเลยไม่เห็นตัวเลี้ยง ของแท้ตัวนี้ คิดในใจไหมอ่ะพอรอบละ อ่ะ นี่ครับมาตูมแขะที่พอต้องแลไปก้มเก็บมะม่วงที่วัดธาตุพันขันสามหน่วย อืมต้นไทหลังพอต้องเดิมเขาแลปึ๊บ ต้นไม้มันเกิดติดกัน สารพัดนี่ไปเก็บมะม่วงมูนี่แล้ว มาอัน ที่ว่ามาตูมโลนไทแหลพอต้องลัง นี่เลยนี่ไปเก็บมูนี่เลยนี่อืม เบิ่งเอาดูมะม่วงก็มีมั้งนี่หึงในนอ เอาเบิ่งก็เป็นแนวทางแคบไว้อืม ก็ไม่ตะกี้ติ เลี้ยงเลขกับผลไม้ผลไม้ติ โอ้ยชอบนุ่มอามคนเดิมนี่มะเขือนี่ ธรรมดาติ นะครับเนาะมะเขือมะม่วงนุ่มอามแต่ใบตำหนอกตำนิ่นใบข้าววุ่นสมัยตะกี้ช่องปลามีไอจังติโอ้นุ่มอามจัดหนักตัวสมัยนั้นวะนะครับเนาะอืม อืมอืมอืมคือคือได้เบิดเขาอย่างว่าเนาะ มีเจ้าสิเป็นใบหยังก็สามอ่ะคันใบนั้นมีตัวเลข มันได้เบิดอืมไป เบิ่งเลขทูปโอ้แม่นอยู่ แนงๆอ่ะมาเบิ่งเลขทูปพร้อมกันพอต้องแลเขามาเบิ่งพร้อมพอต้องเลขคนแลเบิ่งเลขทูปเลยติปิ้ว ว้าวอ่ะ นี่นะครับเด้ออันนี้มันเลขทูปมันมีตัวอยู่สองอันอันซ้ายมือนี่ เออหนึ่งสองสามนี่คือเลขทูปผู้เพิ่นมาจุดก้อนหน้านี่ หนึ่งสองสามนี่ผมเคยไปขอโชคขอลาภที่พระงดได้หรอเออวันมานีเลขทูปแบบนี้แหละครับหนึ่งสองสามเราละอืมอ่ะ มาที่นี่ตีมาเบิ้งที่ผมเลือกจุดนี่ นี่ครับ เนี่ยตัวนี้ละตัวใหม่กำลังเบิ่งอยู่นี่เจ็ดหนึ่งแล้วมันเจ็ดหนึ่งแปดซะบ่ พอสูรักแล้ว นี่แปง ก็ เจ้าเมื่อเอิญข่อยพอสู จะได้ยังไงกันตัวแม่นอยู่อ่ะ เจ็ดหนึ่งแปดอย่างชัดเจนเลยนี่ครับว่า เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีให้โชคให้ลาภกับช่องพอเต้าแลคนเดิมไปฝากไปตอนดูโอยงวดประจำที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขทูบสายมือผู้เพิ่นมาก่อนหน้านี้หนึ่งสองสามเลขวิยพงศ์แล้วก็มาเลขทูบพอต้องแลจุดมือนี่หนึ่งเออ เออเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดอ่ะพอจบข่าว พอปิ้วแม่นอยู่ไปท่านผู้ชม ลา อืม หากินข้าวเลี้ยง ป้าเพื่อนนี่ท้องแลคนเดิม จะไปกินข้าวเลี้ยงโอ้ย แต่ก็ ข่อยว่าแต่ข่อยผมสิกินแต่เวลาผมหิว เวลาไม่หิวผมก็ยังไม่กินนะครับละพอท้องแลคนเดิมอ่ะ พอจบข่าวละแม่นอยู่ อ่ะท่านผู้ชม เอ่อ เอาสิครับหมูเจ้าอืมได้โชคได้ลาภละครับเอ่อช่องพอต้องแลคนเดิมเอ่อแม่ตะเคียนเอ่อสร้อยมณี เอ่อ สร้อยมณี รหัสฝั่งใต้นะครับละมื้อนี้ผม เดี๋ยวก่อน เอาเจ้าแม่ครับ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ก็สิขอลาเจ้าแม่ กลับบ้านกลับซองให้ผู้ขากลับบ้านแข็งขาดปลอดภัย เอาเจ้าชมครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ไม่ต้องแหล่คนเดิม อืมทั่วโลก เพิ่นเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีให้โชคให้ลาภพวกเจ้าแล้ว งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้หมู่เจ้า เฮงๆรวยๆ สวยๆงามกับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีรหัสฝั่งใต้ อ่ะพอแล้วสำนี้ เฮงๆรวยๆสวยๆงาม ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับไปอืม